คือเป็นใบไม้เงื้องๆ หมู่นี่
นั่นล่ะ
เงื้อง ว้าย แม่นอีหลี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาว ผมทิวนิทานก้อม มื้อนี้ โอ้ย ผมก็ห่างหาย บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้ว โดนเติบแล้ว มื้อนี้กลับมาใหม่ครับ โอ้ย ก็ย้อนว่าอยู่ซื่อๆ ช่องผมมันละดีดออก ผมเลยเฮ็ดบ่เป็น ต้องถ้าคอยปรึกษาผู้รู้ผู้มีความรู้เนาะครับเนาะ ผมก็เลยได้กอบกู้กลับคืนมาใหม่ครับ อ่ะ มื้อนี้สิได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วครับ สิพาพี่พาน้องไปหาเก็บเห็ด พี่ครับ พี่ครับ พี่น้อง ทีมงานเฮาขึ้นรถเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว บุ้ย ผู้นั้นแม่นหยังเอ่ย บ้าบบ้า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  คนนั้นนั่นนั่นนั่น เจ๊แอน สวัสดีครับ
มากิน มากิน มากินข้าว
เอาผู้ใดน่ะ เพชรซี่ อิหยังก็เพชรซี่ เพชรซี่ เออ สาวเว <laughs> อันนี้ครับ เสี่ยไล่ๆ เสี่ยไล่ๆ นี่เสี่ยบอย เสี่ยบอย เสี่ยบอย บอยเฟอร์นิเจอร์ อ้าว
มา เขาสิไปก่อน
พร้อมแล้ว เราสิไปแล้ว ไปแล้วมานี่ อันนี้ก็
แอนพาสวบ
ตื่นขึ้นมาขี้ตามันก็ได้สีครับพี่น้อง กินเอา กินเอา พูดนะ
นี่แหละพญาปวก
ออกจากบ้านมุ่งหน้าไปทางบ้านนาเวียง อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธรครับ
เอากระคุกับมีดมาบัดเพชรซี่
อ่ะ ได้เวลาลงแล้วครับพี่น้อง ฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้ว พี่น้องครับ มาแล้วครับ โคกแรกครับ บ่ลงรถเลยครับ แต่ว่าทีมงานส่วนหนึ่งเขาไปหาแล้วครับ ป่าแห้งครับ แห้งแจ๊กแซกอยู่ คนที่โปมดีกว่าท่าน เฮ้ย เห็นแหลกแล้ว เรียบร้อย ได้ยัง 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 หนูเบิ่งเนี่ย
นี่แอบคือน้องเพชรเคลียร์ เอาแอบใกล้ๆนึงนี่ปะ
เอ้ย เห็ดหยังก็เห็ดถ่าน
เห็ดถ่านเลือด
เห็ดถ่าน
มันก็เป็นแตกเขิบจังซี่
เห็ดถ่านเลือด
เฮ้ย
ก็คือบ่บอก
ไว้อะ
แกถิ่มโลดเพลท่าน
เอ้ย
ก็เจ้า เนี่ยเดี๋ยวนี้บอก เคลียร์ถิ่ม เคลียร์ถิ่มไว้
เอ้า
เห็ดถ่านเลือด เก็บไปเอาห้าไปเอาได้ปะ
อันหน้าตาผู้งามหาเห็ดเป็นอยู่ตัวนี้
ไปหาทำไม ทำไม มึงว่าบ่มีเห็ด
มันมีอยู่แต่ว่าอยู่ฟังนี่
พี่น้องครับ บางหัน สาวแวะได้เห็ดถ่าน บัดนี้ก็เลยกลับใจมาหาครับ หุ้ย หมากอิหยังวะ อุ้ย อันฟัน หมากเงี้ยงปลาดุก ได้เห็ดบ่น้อข่อย
ตายอยู่เด้ ดูหิว
นี่แหละ แหละครับ แหละครับ ชิม
หน่วยหนึ่ง
อยู่ห้อยนี่แหละ
ใส่
นี่เด้
เสียบอยได้เห็ด โอ้ เห็ดอิหยังก่อน เห็ดถ่านอิหยังก่อน
เห็ดถ่านเลือด
เห็ดถ่านเลือดติ
นี่ดอกดำๆ ยามเฮาตัดขาปุ๊บมัน
มาเบิ่งนะจ้า ผู้ใดบ่เคยเห็นเห็ดปลอม อยู่ในป่าก็มีเห็ดปลอมจ้า แกงหวานหัวบักโจร
แนวเขาบ่เอา เอามาหยัง
นั่น พ่ออีก
อ้าว พ่ออีกแล้ว เอ๊ะ
มันก็คือใบไม้ พวกคนก็บ่เห็นแล้ว สิบ่เปือบแล้วบ่เฮา เว้ย แต่ดอกงาม
ๆ พ่อแต่ผู้เดียวเท่านี้
เว้ย คนหาเห็ดหมานเนาะครับ
ว้าย เอาสิเห็นหมอแต้มลิ้นมันนำอยู่
เอ้ย เขี่ยไปเขี่ยมาหงายท้องปังงาง
พ่ออีกแล้ว โอ้ย เห็นแต่ผู้เดียวหลาย ระวังเพิ่นปอบเด้อ เฮ้ย นี่เด้ ว้า สอง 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 สอง
อยู่ไสล่ะ อยู่ไส นี่ดอก มางามเด้ดอกนี่
อุ้ย อุ้ย
พี่ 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 มาเบิ่งพี่ พี่ พี่
แก่นโคโล แก่นโคโล
เอ้ย พี่ นี่ เต็มตาคักๆ พี่น้องเอ้ย หมู่นี่
แก่นโคโล แก่นโคโล
โอ้ย มาสร้างมาบ่มีเห็ดแท้บาดนี้
นี่
เปือบเลยเฮา
ว้าย เห็ดอีกแล้ว
เห็ดล่ะ เห็ดล่ะ
เว้ย เย้ อ้า สะแวะดวงตะเถอะวะ อืด หา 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 หา
นี่ไง ได้ทีดอกหนึ่ง
ฮะ ว้าว พอแล้ว พอแล้ว ว้าย สองดอก เอ้ย
เต็มตาแท้เฮา
เฮาต้องหาเห็ดแนวอื่นไปประกอบ
ได้นี่ล่ะ
โอ้ย นั่นน่ะ โอ้ย นี่ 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 นี่
นี่ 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 สองดอกนี่กำลังจีนี่
โอ้ย
นี่ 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 นี่
โอ้ย
นี่ นี่
เห็นบ่นี่
เขาเจ้าบ่เห็นเห็ด
โอ้ย เห็ดอันนี้บ่ค่อยปลื้มปานใดเด้นี่ มันบ่แซ่บ
นี่
ต้องหาเห็ดอื่นนำดินี่
เออ เห็ดอันนี้เอาก่อน เดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าบ่ได้เห็ด
เดี๋ยวสิหาว่า เขาเจ้าสิหาว่าเฮาบ่ได้เห็ด
เพอเวอร์เกิบ
ว้าย
เพอเวอร์เกิบ เพอเวอร์เกิบ นั่น
เว้ย
ว้าย นี่หลายเนาะ ห้อยหนึ่งใส่นี่ไว้ ต้มแกงใส่กันน่ะ ซดไปนำกัน แซ่บนำกันไปเลย
เหยียบนี่นะ แปดแล้วแปดเลย
เออ ย่างมันอ้วอยู่
พ่อใหญ่เที่ยวเหยียบแปดแล้วแปดเลย
โอ้ย นี่เด้
โอ้ย มาลัดหน้ากันนายได้บาดนี่
โอ้ย แม่นหยังกินมันบาดนี่ โอ้ย หมุนอับหับเอาคือเก่า บ่ มันตั้งแตก มันตั้งหัก
เที่ยว เที่ยวนี่
ฮะ
เพราะว่าเกือบบักใหญ่เลยนี่ ว้า
โอ้ บักตะเลยตะนี่
ตะ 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 ไป โอ้ย เจ้าก็ว่าเนาะยาย มันจะดอกงาม
แต่ว่าเห็ดอันนี้มันบ่ค่อยแซ่บครับพี่น้อง เอาไปซื่อๆ ไปประดับหาเฮาบ่ได้ มันจังบ่เสียฟอร์ม
เต็มตาไปที่ว่าบ่
เต็มตาจะบ่เสียฟอร์ม มันเสียบ่อยว่ะ
บ่เสียฟอร์มเนาะ มันเด็ดประจำมื้อนี่
อุ้ย พอแต่ผู้เดียววะ หางดีได้บ่
เอ้ย เห็ดนะ เออ พี่อยู่วางที่นี่เห็ด เอ้ย พี่ กูย่างเหยียบ ย่างเหยียบ สาม สาม
สามดอก
สาม สาม
โอ้ย อีหยังทางพี่ก็เป็นตะม่วนแท้
โอ้ย ม่วนเด้อพุ่นน่ะ
ข้อยละบ่เห็นนำหมู่จักเทื่อ
เต็มตาแล้วพี่น้องแมวบ้าน
มันก็ดำโพดโพ
คือเป็นใบเงื้องๆ หมู่นี่
นั่นล่ะ
เงื้อง ว้าย แม่นอีหลี โอ้ย ป๊าด ดอกบักใหญ่ บักใหญ่อีหลีพุ่นน่ะ เฮ้ยเป็นเงื้องอีกวงนี้ว้าย
ญาติมูแล้วโอ้
โอ้ย
นักแย่งแล้วนักควักนักควักนี่เด้นี่เด้อู้นี่นี่
ท่วง ท่วง บ่ ท่วงอยู่ท่วงอยู่คือเป็นใบเงยเงื้องว่าซั่น
นี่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 ไม่เห็นมั้นี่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 
เอ้ ย ปาด
นี่
ท่วงอยู่ว่าคือเป็นใบไม้เงื้องว่าซั่น
นี่
เฮ้ยมองนี้ก็เงื้องอยู่เด้นี่
เลย
บ่เป็นหยังบ่มี
ได้
นี่นี่
ว้ายว่าอีกแล้วนี่ว่าแล้วมันเป็นเงื้อง มันเป็นใบไม้เงื้อง ใส่กันคิมปาดหากินหมาเลยวะนะนี่ เต็มคุหน่อยเลยไปไปไปเมียบอกลาไปได้พ่อแก่กันละ โอ้เทลงนี่
เต็มตา
เต็มเรียบร้อย
เต็มตา
เลี้ยงแล้ววะ
นี่เด้ลุงไหวเกือบเหยียบ
โอ้
โอ้
ยตาชี้ม้าใครลุงบ่อยไหม
ย
หยังวะเฮียอีกกันเนาะกู ว่าสิไป
นี่มึงกับว่าไอ้ที่เหยียบนั่นน่ะมันเด้อ ไอ้พ่อมาเห็น
ว่าไว้มีดอกเดียว
เบิ่งกันนะใบนี้คือเป็นเงื้องๆมวนสีแมนอยู่บ่ ฮะ เฮ้ยบ่แมน เป็นไดน้องเพชร
ได้อยู่จ้าเฮีย
อุ้ย ปาดคนผู้งาม หาเฮ็ดมันปานนี้จ้ะนี่
ไป
ปาดที่เธอหากินเป็นอยู่จ้ะนี่ อิหยังว่าคือว่าขี่อยู่ทางพุ่น อย่าว่าพ่อหมูเฮ็ดปวกแล้วนี่ขี้มดอกนึง โอ้เฮ้ยเฮ็ดอีมุมจ้ะน่ะเห็นบ่
นี่ดิ
โอ้เฮ็ดทันนี่ เอาทำไม เออ สามดอกจ้ะนี่ เออ โต ทางออกเขาอยู่ทางใด ทางออกเขาอยู่ทางใด
บ่รู้ ว่าแล้ว
ได้เบิ่งแหน่ได้เบิ่งแหน่ผลงาน เจ๊เจ๊เจ๊ ใส่ของเจ้า นี่ของเจ๊แอน
อันนี้ของ
ได้สี่ดอก
<laughs> เนี่ย
งามเด้
อันนี้
เย้ย
ของบอยด้วยครับอันนี้ของบอยครับ
โอ้เสียบอยบอยกับคิมหัน
เสียงมันในโคก
ขัวมาแล้ว
นี่ครับผลงานผมได้ทำนี่แหละครับข้าแต่ไทย
เอาที่ท้องไปใส่
ได้ทำนี่แหละ
เออแล้ววัน
ได้แต่เฮ็ดอันเดียวร้อนๆครับ ร้อนๆร้อนๆเลยบ่มีแนวเฮ็ดเฮ็ดแนวอื่นแก้มเลย ได้เฮ็ดแต่เฮ็ดทานเลียด ออกจากโคกบ้านนาเวียง แล้วก็ไปต่อโคกบ้านบาค้อมครับ พี่น้องครับ โคกบ้านบาค้อมนี่เป็นป่าลักษณะทึบๆ ครับ คันมืดหลายฮกหลาย ผมก็ว่ามันบ่เป็นตาเกิดปานใดครับ เพราะว่ามันเห็ดมันสิมักแดดแน่ฮ่มแน่นะ อันนี้มันมืดหลาย ค่อนข้างทึบครับ แต่คันมีน่าสิเป็นพวกเห็ดเผิ้ง คิดว่า แต่ว่ายามนี้ฤดูนี้มันบ่แม่นเห็ด มันบ่แม่นยามเห็ดเผิ้งนะ เป็นยามเห็ดสำมะปี เอ้ย อันนี้
อาหารป่า
ผลไม้ป่าครับ
ผลไม้ป่า ผลไม้ป่านี่
ภาษาไทยบ่ฮู้ครับ ฮู้แต่ภาษา
มะเลี่ยมครับ มะเลี่ยม
อีสานบ้านผมครับ เอิ้นบักเหลี่ยม
เหลี่ยมภาษาไทยต้องสว่าง คืออย่างไรวะ
แต่ว่าเขาไปเสี้ยมขายอยู่นะครับนี่ เสี้ยมกินเปียกกินหยังมัน แต่ว่าบ้านผมนี่ผ่าเอาไม้จิ้มกินนวลมันอย่างเดียวครับ
เอ้ย สุดยอดนี่ เขาผ่าลักษณะมัน
เอาแซมเปิล แซมเปิล
อุ้ย
เออ มันแก่นกะเดีย เออ นั่น
นี่ครับ
นั่น นั่นเป็นคือจังคนเนาะ คือจังหน้าคนเป็นจังหนึ่ง จิ้ม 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 จิ้ม
นั่น
รสอูมามิ
หวานมันๆ แซ่บตัวละ
แต่กี่ย่างไม่พาให้เรากินอยู่
โอ้ย บ่ตายคันเข้าป่าครับ บ่ตายจังได๋ก็บ่ตาย <laughs> อึดแต่แนวกิน พาเอาเหียมันกินจัก 10 หน่วยนะ
ไปเฮา ดอซอไปนี่
ดอซอ ดอซอ
หลังจากเข้าโคกบ้านบาค้อมแล้วก็บ่ได้เห็ด ก็เลยไปต่อโคกบ้านคำแขนศอกครับ เอาพี่น้องครับ บัดนี้ฮอดโคกที่สามแล้วครับบัดนี้
โคกที่สามลงไปเก็บเห็ดค่ะ
เอามาครับพี่น้อง ตามก้นเด็กๆ ไปเลยครับ นี่เห็ดมันปู เห็ดมันปู นี่ก็แซ่บเด้ครับ เห็ดอิหยังนี่ แวบๆ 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 โอ้ย บ่แม่น โอ้ย เห็ดไข่ เห็ดไข่ นี่ เห็ดไข่ เห็ดไข่นี่ นี่
ผมก็เห็นอยู่ดอกเดียว
เออ อันนี้จังแม่นเห็ดถ่านน้อยนี่ เห็ดถ่านธรรมดา โอ้ย บัวย่างไก่ เอ้ย
โอ้ย ขอจ้า ขอจ้า ขอจ้าเนาะ ขอจ้าเป็นยังไง
นี่เด้ นี่เด้ ผู้ใดเหยียบ
เฮ้ย เหยียบ
เห็ดปวก คนเอาขาน คนเอาขาน
เหยียบ
โอ้ย มาปึกคักเลย
หึ เห็ดอิหยังนี่ อุ้ย ตาฮักแท้ เห็ดเอาเปาะอยู่ น่ะ ตาฮักคัก <laughs> ว้าย ว่ามันเด็กน้อยนักเรียน ว่ามันทรงผมเด็กน้อยนักเรียน เฮ้ย นี่ดอกหนึ่ง เอ้ย เห็ดตะเปาะอยู่ เอาคือเก่า เอ้ย ดอกนี้กำลังเกิด นี่ เอาอยู่บ่นอ เฮ้ย จ่งไว้ผู้มาทีหลังไป อิหยังนี่ พริก นี่น้ำฝนนี่ ฝนขากะหุ่น โอ้ นี่ โอ้ บ่ได้เอาไปเสียมานำครับพี่น้อง มาพ้อเห็ดปวกจิกแค่นั้นเดียวนี่ เออ ได้ขายอยู่ครับ ดอกดำๆ ไปบ้านอื่นที่เดียวก็มาครับ โอ้ มันบ่ครับ
แข็งอยู่
ได้ผมเบิ่งเนี่ย อู้ เขาเจ้าได้ไหม ก็พอได้ พอแกงอยู่
ได้แต่เห็ดถ่านซะบ่
ได้แต่เห็ดถ่าน
เอาไปนึ่ง
อัน มาแต่ทางบ้านใด อันแม่
มาแต่อันห้วยแก้ง
ห้วยแก้งสิครับ
ห้วยแก้ง โอ้ มากับไผล่ะ
มากับหมู่เขาเจ้าหลายคนอยู่ครับ ไปคนละทาง
โอ้
อันผู้นี้ก็มานำกันบ่ครับนี่
แม่น หลานสาว
โอ้ เขาเจ้าได้งามอยู่ เอ้า นั่นดอกหนึ่ง
หาเก็บเอาเห็ดไข่ เห็ดต้นโคก เห็ดถ่านมันอันนั้นมันดำ แต่มันดอกน้อยก็แซ่บอยู่ คันดอกหนุ่มๆ ดอกบานแล้วมันบ่แซ่บ
นั่น มันปูครับ มันปู มันปูดอกน้อยๆ มันแม่นบ่ล่ะมันปู เอาเก็บไปโลด มีผู้ตรวจสอบให้อยู่ดอก ผมก็บ่เซียนปานใด เอานี่ เพราะว่ามันแม่นอยู่แหละ นี่ แซ่บอยู่เด้ เห็นมันปู โอ้ มันเป็นเสียเป็นซ่าขึ้นเนาะ เอาจะห้อยคนเอาครับ อุ้ย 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 เห็ดหยังนี่ เห็ดหยังนี่ ปูลูอยู่นี่แม่นหยังนี่ เฮ้ย เห็ดหยังนี่ หน้างัวบ่ โอ้ย เห็ดปูลูอยู่ อิหยังคือเป็นดินแตกๆ คือ เป็นดินแตกคือครับพี่น้อง น้องเห็นบ่ครับ เป็นดินแตกคือ เอ้า เห็ดตัวนี้ อุ้ย เห็ดหาด เห็ดหาดครับพี่น้อง เยอะเยอะ เอ้ย เห็ดหน้างัว อุ้ย อิหยังนี่ แตกเกือบพอละ แตกเกือบ แตกเกือบ เห็ดไข่
อู้ นะ ไม่ดอกเดียว
เฮ้ย เห็ดหาด เห็ดหาด มันก็ออกอันนี้ออก เห็ดหาด แตกเกือบ แตกเกือบผู้ยุอยู่ เห็นบ่ครับพี่น้อง แตกเกือบผู้ยุอยู่ ว้าย กำลังออก นี่ เห็ดหาดตัวนี้ นี่ มีอีกวะนี่ ว้าย มีอีกแล้ว ออกอีกแล้ว นี่ เห็ดหาดกำลังออก แต่คือพะเยาะพะแยะอยู่
เห็ดดอกค่ะ พี่ตา พี่ตา
โอ้ย ผลละบ่ได้เห็ดค่าตะไทย
ต่อตีเจ้ามาได้หลายแท้
เฮ้ย เบิ่งจังว่าข่อยอัน ข่อยเบิ่งเจ้า
เอ้ย เขาเจ้ามาได้หลายคน เขาเจ้าก็ได้ไปทุกคน
คนปานนั้น
เอ้ย เป็นไดพี่น้อง ในโคกในป่าก็ยังมีแนวหวานๆ ให้กินอยู่พี่นะ พุ้นน่ะ เออ ป่านี่ก็ยังบ่เท่าไหร่เด้ครับ ลางป่ารถไหล เต็มจอดเรียงซาบลาบว่ามันไปเบิ่งหมอลำ มาแต่ไสน้อครับนี่ แม่นหยังนี่ เอาเห็ดมาขายโคก ว้าที่เธอ เอาเห็ดมาขายโคก
มะพร้าวขายสวน เขา
เอาบ่จ้า สองถุง
เปิด มาโคกนี่บ่ต้องย้านว่าบ่ได้ครับพี่น้อง มาทางพี่บ่ต้องย้านว่าบ่ได้ มีฮอดผู้มาขายให้ เป็นได <laughs> อันซื้อคือเก่าละ
เอาใส่ตาเด้อ ใส่ตา
ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ให้โชค
เอ้ย เอ้ย นางอิมซื้อ เอ้ย
นางอิมบ่ได้ย่างเลาะนำหมู่เนาะ นางอิมซื้อเอา
ข่อยบ่ได้เลาะ ข่อยบ่ได้เลาะ
นอนหลับตื่นมาได้หลายกว่าหมู่เนาะ
เขาเจ้าเดินทางมาเป็นร้อยๆ ลี้อยู่เนี่ย โพไซอยู่เนี่ย
มาทางโพไซ
โพไซร้อยลี้
เอิ้น โคกอิหยังของเฮาอยู่นี่
คำแขนศอก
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 แม่น
เอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ต้องไปเก็บไกลดอก มานี่เลย รับรองว่าบ่ต้องย้านว่าบ่ได้เห็ด มีฮอดผู้เอามาขาย
บ้านนี้เหลือแต่เห็ดละโงก เอ้ย เหลือแต่เห็ดปวกเด้อค่ะ เห็ดปวก เห็ดไข่
เออ เห็ดปวกเฮามาใหม่
แม่น
เห็ดปวกเฮามาใหม่
เห็ดปวกกับเห็ดไข่ออกกันบ่
ใช่แล้วค่ะ
เห็ดอันนู้นเบิดแล้ว
แม่นหยังบาดนี่ พากันเฮ็ดหยังบาดนี่ โอ้ย เอามาใส่อีก
กินให้เบิ่งบ่นี่
กินจังใดเขากินจังใด
กินก็กินแล้วนี่
อุ้ย อุ้ย น้ำแหน่ น้ำแหน่ น้ำแหน่
สีสันสดใส
อื้อหือ
หวาน
เฮ้ย ดูดจุบๆ เลย เบิ่งครับพี่น้อง อยู่ข้างล่างสิเลย บุย
ต้นมะพร้าวนี่มันเกิด
เลี้ยงพอดี มันส้ม
โอ้ย แฮงสูงแฮงส้ม กินก็เกลียดแก้วก็จะอร่อย
ไหลลงคอเลยมาแม่ มันน่าดูเลย บางเหลี่ยมนี่มันกินได้บ่ กินแต่ในมันน่ะบ่
เออ
ไม่ติด
โอ้ย เอาไว้ไปเฮียได้เนี่ย คูบเบิดแล้วบ่
เออ บ่เฮียนะ
เออ เออ
แซ่บ
บ้ากินดีๆ มันกินดีๆ เฮีย
หมากหยังเขาเอิ้น ผีบวน
อิดอิด เอาหมากผีพวน
เขาปอกกับเปลือกแดงๆ มันออกเด้อ มันจังแซ่บ
เมืองเหลียงแซ่บ
ออกเบิด เอาแต่แดงๆ มันออก
นี่บ่พ่อ
เออ นั่นคือกินกัดกินเลยนั่น นั่นละ มันแซ่บ
นั่นละ
มันหวาน
เออ
หวานว่ะ
หวานตัว
กินเปียกน้ำตัว เอาแต่แดงๆ มันออกนิดหน่อยนั่น
แต่ว่าในส้ม
นี่ต้นหนึ่งแซ่บอีหลี คนไทยกูก็โดน มื้อซุมื้อนี้บ่มีเหรอ บ้านหน่วยใหญ่พร้อม
เอ้ย เมียครับ เมียพี่น้อง เฮ้ย กลับมาฮอดบ้านฮอดซองแล้วครับบัดนี้ เฮ้ย จะเป็นไง ก็พอได้อยู่ครับมื้อนี้ ผมก็ได้บ่หลายเนาะครับเนาะ ยังบ่เก่ง ข้าจะไทย <laughs> ส่ำใดเอาส่ำนั้นแหละเนาะพี่น้อง โอ้ย ผู้เดียว เอาปานใด อ่ะ เอ้ย นี่ครับผลงานเขาเจ้าได้ทุกผู้ทุกคนอยู่ พอได้อยู่ได้กินอยู่พุ้นน่ะ นี่ก็ได้หลาย ได้แน่อยู่เพีย เต็มตา เพีย เต็มตา อันนี้มีแต่เห็ดถ่านเขาแยกออก เอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละเด้อครับพี่น้อง ครับ จั่งใดก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทิวน้อยนิทานก้อมด้วยนะครับ บัดนี้สิได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งตลอดละครับบัดนี้ ครับ สวัสดีครับ
แม่มาทำท่าเสียงโทรศัพท์ปั๊บ เอามานี่ก็ได้เฮ เข้ม